ในช่วงยุโรปกลางเนี่ยคนที่เป็นอัศวินเขาใช้ชีวิตยังไงไปฟังกันครับ อัศวินเนี่ยมีความรุ่งเรืองแล้วก็มีบทบาทที่สำคัญที่สุดในช่วงยุโรปกลาง ช่วงศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม เริ่มตั้งแต่ตอนเป็นเด็กอายุ เจ็ด ขวบเนี่ยจะเป็นคนคอยรับใช้เรียนมารยาทแล้วก็ฝึกขี่ม้า พออายุได้ สิบสี่ ปีก็จะเริ่มมีการฝึกฝนการต่อสู้แล้วก็การติดตามอัศวินไปด้วย บทบาททางทหารเนี่ยจะเป็นกำลังหลักในเรื่องของสงคราม การต่อสู้ อย่างเช่นสงครามครูเสด ความรับผิดชอบเนี่ยก็คือรับใช้เจ้านาย แล้วก็ปกป้องที่ดิน ปกป้องผู้คน แล้วก็รักษากฎหมาย วิถีของอัศวินเนี่ยจะยึดมั่นในเกียรติยศ แล้วก็ซื่อสัตย์ ปกป้องดูแลคนที่อ่อนแอกว่า ส่วนชีวิตประจำวันของเขาก็จะมีฝึกซ้อม ล่าสัตว์ พักผ่อน เข้าร่วมสังคม หรือว่าแต่งงานเสริมฐานะ ก่อนทำการรบเนี่ยอัศวินจะทำการตรวจสอบ ชุดเกราะ โล่ แล้วก็ขัดให้มันเป็นเงา ในเรื่องของม้าเนี่ยก็จะดูแลไปอย่างดี อาจจะมีการใส่เกราะให้มันด้วย แล้วเขาก็จะมีการสวดมนต์สารภาพบาป หรือว่าลาครอบครัวรำลึกเกียรติก่อนออกรบ มีการปรึกษาเพื่อร่วมรบ แล้วก็วางแผนอะไรให้เรียบร้อย เตรียมพร้อมทางกาย แล้วก็ใจ ชุดอัศวินเนี่ยจะเป็นเกราะเหล็ก แล้วมันจะหนักทั้งตัวเอาไว้ป้องกันการโจมตี จะประกอบด้วยหลายชิ้นส่วน เช่น หมวกเกราะหรือว่าเกราะอกเกราะแขนขา ใส่ทับเสื้อบุ แล้วก็จะมีโล่ มีดาบ หรือว่ามีของอื่นๆอีก หากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ บาย